สวัสดีค่ะ พบกับผึ้งและเต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ วันนี้ผึ้งจะมารีวิวรถเข้าใหม่นะคะ เป็นรถตู้คอมมูเตอร์นะคะ เครื่อง 3.0 นะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 799,000 บาทนะคะ เป็นรถปี 17 นะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปชมภายในตัวรถกันค่ะ ตัวนี้นะคะ กระจังหน้าเดิมๆนะคะ สีเดิมโรงงานมีไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้า นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับ แม็กเดิมโรงงานนะคะ ยางใหม่นะคะ ทั้ง4เส้นเลย ภาษีพรบเราจัดการให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้า นี่ ภายในสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเบาะ4แถวนะคะ ลูกค้าข้างหลังพับได้นะคะ ข้างหลังจะนั่งได้อยู่4ที่นั่งนะคะ ตัวนี้นะคะรถคันนี้บรรทุกได้ 15 ที่นั่งนะคะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ภายในกว้างและใหม่มากนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามคุยรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ เดี๋ยวผึ้งทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ย้ำราคากันอีกทีนะคะ 799,000 บาท เป็นรถปี 17 นะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ